คุณยู
เนี่ย ตัวนี้งามป่า เนี่ยเจ๊ เนี่ยตัวนี้งามกว่านะ
หืม
เนี่ยตัวนี้เรียกว่างามดู
ไหนสิ
เห็นอย่างงี้งามไหม
เออว่ะ เนี่ยมันแตกยอดเต็มเลย
นู่นก็งาม งามไส้ขี้นู่น
งามไส้ สวนอาจจะรก เพราะว่ายังไม่ได้ตัดหญ้า ให้หญ้ามันคลุมดินไปก่อน เนาะจี
ย่าปลูกดินมันจะถึงหน้าแล้ง
ให้หญ้ามันคลุมดินก่อน
อะไรไม่รู้นะใครมาต้น
เขานี่ไง ทำไมต้นนี้งามไหมสรุป
งามอยู่
อ๋อออกได้แล้วใช่ปะ
มันเป็นต้นนี้ออกก็ เรื่องเก็บตัวใหม่
โย โย เนี่ย ใส่ปุ๋ยให้แม่ไง
ตอนนั้นมันไม่งามมันเนี่ย
เออต้นไม่งามใส่ปุ๋ยให้ซะเลย เดินตามพ่อมันใหญ่ เดินตามพ่อทำไมอ่ะคุณยู หืม คุณยูวิต้นนี้แตกยอดเต็มเลยอ่ะดี
มันจะตาย
ตายปะก็แต่มันแตกยอดนะ
ไม่แตก
แตกปะ
แตก
เนี่ยยอดมันเนาะ
มันกำลังซอกอยู่แต่พวกนู้นก็แตกนั่น มีต้นเหลืองอยู่2-3ต้นน่าจะถอดปลูกมันได้
มาเดินดูสวนทุเรียนกัน พี่เหี่ยวเขาพามาเดินดูสวน ดูการเจริญเติบโตของทุเรียน
มันตัวอะไรมันคุยวะเนี่ย
อ้าว อะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ ไอเดือนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ลูกหนูเปล่า
ไม่ใช่ กล้วยแช่ แตกหลายยอดแล้วนะ เนี่ยเห็นอย่างนี้มันแตกเยอะแล้วเนี่ยมันแตกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
นะ อืม
ของใหม่ ของใหม่แต่ใบมันจะนี่นะหนอนแดก
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
โอ้สวยมากพี่
ฝนมา
เนี่ย อันนี้ก็แตกอันนี้ก็ของใหม่หมดเลยนะเนี่ย แต่ใบมันล็อกๆวะใบมันเป็น หนอนข้างใน
อืม